ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้นำเสนอเทคนิคการเก็บเมล็ดแคคตัสนะครับ เป็นสายพันธุ์ยิมโนกาลิเซียมนะครับ ก็ ดอกตอนนี้ก็ยังไม่บานนะครับรออีกประมาณ1อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะครับ ดอกก็จะบานเต็มที่ก็จะผสมเกสรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกที่วันที่ 4 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ หลังจากผสมเกสรเสร็จก็จะให้มันผลของมันโตเต็มที่นะครับ ก็จะตกไปราวๆเดือนกรกฎานะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆหรือ 3 เดือนและนี่วันที่ 18 กรกฎานะครับ ก็ได้ผล 2 ผลนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อแน่นเต็มเลยนะครับ ก็บีบดูก็จะรู้นะครับว่า ผลนั้นติดเมล็ดหรือเปล่านะครับ ก็ปล่อยให้มันโตเต็มที่นะ ถ้าสุกเต็มที่ก็จะสีแดงนะสีแดง ผลก็จะพองโตแบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วมันสุกเต็มที่เราก็เด็ดลงมาได้นะครับ ปล่อยไว้ก็เดี๋ยวแมลงมันมากินนะครับ ผ่านะครับใช้มีดผ่าแล้วก็ใช้ ของแหลมนะครับเขี่ยเอาส่วนของ เนื้อกับเมล็ดออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าในผลของมันก็คล้ายๆ กับแก้วมังกรนะครับใครเคยกินแก้วมังกร ก็เป็นตระกูลเดียวกันครับเป็นพวก กระบองเพชรเหมือนกันนะครับ แต่นี่ผลจะเล็กมากประมาณ 2 นิ้วประมาณนิ้วหรือ 2 นิ้วเนี่ยครับขนาดจะไม่เกินนี้นะสายพันธุ์นี้ผลของมันจะเล็กมากนะ สีจะออกแดงเลยเนื้อของมันจะเป็นชมพูเมล็ดจะเป็นสีดำๆนะเราเขี่ยออกมาให้หมดเลยเพราะในเนื้อของมันจะเต็มไปด้วยเมล็ดนะสองผลนี้ก็ได้หลายร้อยนะหลายร้อยเมล็ดนะครับ ทำไมต้องเก็บเมล็ด เพราะว่าจากการที่ได้เลี้ยงมานะครับ ก็เปรียบเทียบระหว่างเอาหน่อมาปลูกกับเอาเมล็ดปลูกเนี่ยพบว่า ฟอร์มกอต้นของมันเนี่ยจะสวยมากถ้าเราปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ถ้าปลูกด้วยหน่อเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับ ต้นไม่ค่อยสวย ภูของมันก็ไม่ค่อยสวยหนามของมันก็ไม่ค่อยสวย นะครับ แต่ว่าถ้าปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย ความละเอียดของภูของหนามนะก็จะค่อนข้าง สวยเลยทีเดียวตั้งแต่ยังเล็กนะครับ อันนี้คุณครูก็เขี่ย อันนี้ผมก็เขี่ยออกมา แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปล้าง ต้องล้างเอาส่วนของเนื้อนะของเนื้อมันออกไปนะครับ จะให้เหลือแต่เมล็ดนะครับ ก็คุณครูก็เลยเขี่ยใส่ในกระชอนนะครับ ซึ่งมันจะมีรูให้น้ำไหลผ่านนะครับ แต่เมล็ดมันผ่านไม่ได้นะครับ ก็ให้น้ำผ่านไปเรื่อยๆนะไม่ต้องแรงใช้แปรงขนอ่อนนะครับ ก็ลูบๆไปมานะครับ เพื่อให้เนื้อของมันหลุดออกจากเมล็ด นะถ้านำไปปลูกเลยเนี่ยมดมันก็จะมากินเนื้อแล้วก็กินเมล็ดด้วยนะครับเราก็เอาไปผึ่งลมผึ่งแดดให้แห้งนะครับ ก็จะได้เม็ดดำๆแบบนี้แล้วไปโรยใส่ในดินที่เราเตรียมไว้ ซึ่งอยู่ในกระถางเล็ก ซึ่งจะเก็บเอาไว้ในกระปุกใหญ่ทีหนึ่งเพื่อควบคุมเรื่องของความชื้น นะครับ อันนี้ก็หลังจากปลูก มาแล้วนะครับ ก็ กรกฎา อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณปลายเดือนนะครับ ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ เมล็ดก็จะเริ่มแตกหน่อ นะครับถ้าน้ำแล้วก็ดิน เหมาะสมนะครับ มันก็จะแตกหน่อนี่ก็เริ่มแตกหน่อนะหน่อ แรกๆก็ยังขาวอยู่นะแล้วก็ค่อยเขียวทีหลังนะครับ อันนี้ก็ ดินมันชื้นความชื้นน้อยไปหน่อยนะครับ ก็เติม ไม่ลดลงไปในดินนะครับ เพราะว่าทำให้หน่อมันเน่าได้ เทไว้ ในกระปุกใหญ่ ซึ่งเดี๋ยวพอเราครอบแล้วไอ้น้ำมันระเหยความชื้นมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ เราไม่ต้องลดทุกวันเลยเก็บไว้เป็นเดือนได้
ตอนช่วงค่ำเราก็คงจะได้เห็นในภาพข่าวอะไร
นะครับ อันนี้มาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
มาก
วัน
รวมถึงในโลกออนไลน์ที่ปรากฏว่าตามท้องถนนเนี่ย
ไหนนะ
เหมือนกับมีคนเอา
อันนี้เปิดอีกครั้งหนึ่งวัน
ผ้าขาว
เดือนสิงหา
ห่อมัด
กันยา
คล้ายๆกับที่เวลาจะเก็บศพแล้วเอาผ้าขาว
นะ ประมาณเดือนสิงหา
แล้วก็เอาสีแดงไปจ้ำๆเอาไว้ให้เหมือนกับว่านั่นเป็นศพ
นะครับประมาณเดือนสิงหาก็ประมาณ เกือบ 3 อาทิตย์
ของ คนที่เสียชีวิต
นะครับ ก็ประมาณเกือบ 3อาทิตย์ก็หน่อได้ประมาณนี้
แล้วก็ไปวางไว้ตามท้องถนนหนทางต่างๆนี่นะฮะ
บางเมล็ดก็ยังไม่งอกนะครับ ที่จริงแล้วเมล็ดที่เราได้มาทั้งหมดมันก็ไม่ได้งอก
แล้วก็พูดประมาณว่ารัฐบาลแก้ปัญหา
ทุกเมล็ดนะครับ มันก็มีเมล็ดที่ลีบบ้าง
ในช่วงนี้ไม่ได้ไว้อะไรกับให้กับผู้ที่เสียชีวิต
เมล็ดไหนที่งอกก็ ความชื้นพอเหมาะมันก็งอกได้
นี่เป็นเพียงแค่นิทรรศการ
นะตอนนี้ยังไม
หาใช่ศพจริงหรือไม่นะหากรัฐบาลล่าช้าก็จะแก้ปัญหา
่ต้องการแสงนะครับคุณครูก็เลยใส่กระปุกไว้นะถ้าความชื้นมากเกินมันจะเน่านะ บางกอก็เริ่มเน่าแล้ว
นะที่รูปภาพที่ปรากฏแล้วก็ไปวางแบบนี้เอาไว้
หน่อมันก็จะเป็นตุ่ม
นี่นะ
เขียวๆนะยังไม่ได้ฟอร์มกอเป็นแคคตัสนะยังไม่ฟอร์มกอเป็นแคคตัส
ช่างหน้าเมืองเก่าภูเก็ต กลางถนนถลางนะลุยฟุตบาทก็มี
อันนี้ก็ เป็นตุ่มเขียวๆ
ปรากฏว่าวัน
นะครับตุ่มรียาวๆคล้ายๆกับเมล็ดข้าวสาร
นี้คุณกิติศักดิ์เสียงหมึกในฐานะชาวภูเก็ตนะ
นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ
ก็กับชาวภูเก็ตอยู่
3 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์นะครับ
ก็ไปพบกับ
มันตอนที่มันแตกออกจากเมล็ดเนี่ยมันเร็ว นะครับ แต่พอหลังจากนั้นแล้วกว่ามันจะ อันนี้ก็เริ่มมากขึ้น นะครับ เริ่มแตก หน่อออกมามากขึ้นอันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม นะครับ 30 กรกฎาคมวันนั้นเราปลูก วันที่ 18 ถูกไหมไม่ใช่ เราเก็บวันที่ 18 สิงหาอันนี้กรกฎาก็ประมาณเดือน กว่าๆเดือนกว่าๆแล้วเริ่มงอกมากขึ้นนะครับ ตัว หน่อที่งอกก่อนหน้านั้นก็ อันนี้ 27 สิงหาผ่านมาแล้ว1เดือน นะครับ ผ่านมาแล้ว1เดือน 27 สิงหานะ ส่วนปลายของหน่อก็จะเริ่มมีการ แตกแขนงออกนะครับ จะเริ่มกลายเป็นพูแล้วจะเริ่มเป็นพูแล้ว แต่ก็ยังเป็นตุ่มสีเขียวนะ ยังอยู่ในกระปุกตอนนี้ยังควบคุมเรื่องของความชื้นอยู่ยังไม่ออกแดดนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เริ่มเอาไปให้มันโดนแดดบ้างแต่นานมากไม่ได้นะครับ มันจะ โดนความร้อนมากเดี๋ยวมันก็ เปื่อยเน่าอีกนะครับ ก็หลายเรื่องนะแคคตัสก็ละเอียดอ่อนหน่อยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อหลังจากนี้นะครับ ว่าผลจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน